ข้าไม่อยากเห็นในวังทำให้เจ้ากลายเป็นเฉิงเอินคนที่สองแม้เจ้าจะไม่ใช่บุตรสาวของตระกูลใหญ่เป็นหญิงสาวสูงศักดิ์แต่ข้ากลับรู้สึกว่า ในเวลานี้จะเป็นแค่โจรสลัด ก็ดีอยู่แล้ว
องค์รัชทายาทเหตุใดถึงได้ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดเช่นนี้ล่ะนี่มันไม่เหมือนท่าทีที่ไปเจอคนในใจเลยสักนิด <laughs> เช่นนั้นดูแล้วองค์รัชทายาทต้องการให้เหรินอันเลอร์อยู่ข้างกายองค์รัชทายาทเพื่อช่วยขจัดปัญหาจริงๆ
เหรินอันเลอร์ เจ้านี่ทำให้คนไร้กังวลทุกเรื่องราวสนใจแต่ความสงบสำราญเฉกเช่นชื่อของเจ้าจริงๆ
องค์รัชทายาทคงต้องถามใจตัวเองแล้ว ยามที่อยู่กับเหรินอันเลอร์มีความสุขกว่าตอนทั่วไปหรือไม่
ข้าเป็นองค์รัชทายาทแห่งต้าจิ้งต้องทำตามกฎระเบียบมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยคิดเลยว่า จะได้เจอกับสตรี ที่หยาบกระด้าง ทำตัวเกเรเช่นเจ้า
<laughs> ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเหตุใดองค์รัชทายาทถึงยังไม่ปล่อยวางความยึดมั่นที่มีต่อคุณหนูตี้ล่ะ
เจ้าก็เคยไปจวนจิ้งอันโหและได้เห็นกับความทรุดโทรมรกร้างที่นั่น แต่ผู้ใดจะคิดว่าเมื่อสิบปีก่อน ที่นั่นเคยมีทิวทัศน์อันงดงามที่สุดยามสารทฤดู จือหยวนก็เคยมีอาภรณ์ที่งดงามมีม้าที่แข็งแรงใช้ชีวิตได้ตามอำเภอใจ
ในเวลานี้ที่นั่นไม่ได้งดงามเฉกเช่นเมื่อก่อนอีกแล้ว ที่องค์รัชทายาทปล่อยวางความยึดมั่นที่มีต่อคุณหนูตี้ไม่ได้ เป็นเพราะความรู้สึกผิดใช่ไหม
ใช่ เมื่อสิบปีก่อนปกป้องจือหยวนไว้ไม่ได้ ข้ารู้สึกละอายใจไปชั่วชีวิต อัลเลอร์ ข้าไม่อยากเห็นในวังทำให้เจ้ากลายเป็นเฉิงเอินคนที่สองแม้เจ้าจะไม่ใช่บุตรสาวของตระกูลใหญ่เป็นหญิงสาวสูงศักดิ์แต่ข้ากลับรู้สึกว่า ในเวลานี้จะเป็นแค่โจรสลัด ก็ดีอยู่แล้ว
องค์รัชทายาท เช่นนั้นท่านต้องจำไว้ว่า ในใต้หล้านี้มีเพียงเหรินอันเลอร์ผู้เดียวเท่านั้นที่ผ่านไปไม่อาจย้อนกลับมาอีก เรื่องในอดีตได้ผ่านไปแล้ว องค์รัชทายาท ปล่อยวางไว้ตรงนี้ซะดีกว่า
จวนเหริน
เจ้าไม่รู้สึกว่า องค์หญิงอันหนิงเป็นห่วงตี้เฉิงเอินเกินไปเหรอ
ข้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับอันหนิงมาตั้งแต่เล็ก ข้าย่อมเชื่อใจนางมากอยู่แล้ว วันนั้นที่ศาลาจิ้งซิน เห็นนางแก้ต่างให้ตี้เฉิงเอิน ในใจข้า ท่านไม่จำเป็นต้องบอกให้ข้าระวังนาง
เจ้ารู้ตัวก็ดีแล้ว
ทั้งสกุลหาน ข้าไม่อยากทำร้ายนางที่สุด